วอนวัยรุ่นฟันน้ำนม กอเอ่ยกอไก่ขอไข่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนครึ่งทังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานชายดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโซภานอจะดาสวมพันปอปะตักหุ่นหันทอทานเขามาลองทอมันโทนาขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนียนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าลางตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทุกคนนิยม ใจเย็นนะครับวัยรุ่นฟันน้ำนม นอนหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอป่าตากลมพอพึ่งทำลังปอป่าทนทานพอพานวางตั้งปอฟันสะอาดจังพอสะเพากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขียวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาซอสลาเงียบเงาซอฤาษีหนวดยาวซอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาผ้าพยองออ่างเนืองนองหอนหุกตาโตจำไว้ให้ดีเด็กเอ๋ยเด็กดีก่อนจบเพลงนี้อย่าพึ่งนี้ก็แล้วกันเนอะ ขอเสียงวัยรุ่นฟันน้ำนมหน่อย
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับ ผมตองไข่สะเทือนนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอปากชมนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ติดกับ ฝั่งนู้นจะเป็นอ่าฝั่งสปปลาวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งไทย วันนี้เรามา สักการะบูชานะครับ พระอนันตะ พระอนันตนาคาธิบดีนะครับ อยู่ที่ ปากชมจังหวัดเลยนะครับยังไงก็มาขอพรด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับ ที่จังหวัด หนองคายต่อนะครับ ผมกับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ วันนี้มาขอพรกันนะครับ ผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราลุยมาทางภาคอีสานเจ้าแรกเลยนะครับบรรยากาศที่ผมถ่ายมาเรื่อยๆดีมากเลยนะครับวันนี้อยู่จังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชุดนี้จะลั่นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ อยู่ที่เชียงคานนะครับจังหวัดเลยโอเคครับผม ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่ จังหวัดเลยนะครับเชียงคานนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยนะครับว่าถูกใจแค่ไหนนะครับกับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
สาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
อันนี้นะครับเราตัดตัด sub bass นะครับตัด sub bass นะครับเบสจะปรับอยู่ด้านหลังนะครับ นะครับ นะครับเบสนะครับต่อแบบอ่า power ตัวเดียวนะครับต่อแบบ mono นะครับแยก sub bass ด้านหลังนะครับ จะให้กระแทกแค่ไหนนะครับเราก็ปรับจูนเอา นะครับอันนี้ก็ปรับไว้กลางๆนะครับ เรื่องเบสนะครับ เอาแค่หลังคามันสะเทือนสะเทือนนะเอาสะเทือนแค่ไหนก็ได้นะครับไข่สะเทือนก็ได้นะครับผมอันนี้คือเรื่องเบสนี่กลางนะครับเรามาปรับตรงนี้เลย
ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองเพลงไอ
เราจะมาสอนวิธีปรับจูนกันถึงหน้าบ้านนะครับของเรานะครับจะไม่มีการส่งขนส่งไปนะครับเราจะมาส่งกันเองนะครับตู้จะไม่มีรอยบุบรอยถลอกนะครับผมจะไม่มีการเก็บเงินก่อนไม่ต้องมัดจำนะครับเรามาคุยกันหน้าบ้านฟังเสียงแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับของเรา แบบเนี้ยนะครับลูกค้าก็สบายใจผมก็สบายใจนะครับ ตู้นะครับเสียงกลางเราจะกูปรินเตอร์แบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับงานจะละเอียดนะครับไม่มีฝุ่นเข้านะครับเสียงเบสก็จะไม่มีฝุ่นเข้านะครับผมกูปรินเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับขาตั้งก็จะเป็นเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับ อ่าโอเคนะครับหูจับก็จะเป็นเหล็กนะครับเราประกันนะให้นะครับแล้วก็มาคุยกันเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เลยนะครับว่า ติดตามต๋องไข่สะเทือนกับพี่พจน์ยโสมานานแล้วนะครับวันนี้มาเปิดที่เชียงคานนะครับเสียงเป็นยังไงนะครับ ถูกใจนะครับพี่เสียง
ถูกใจครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งจังหวัดนะครับจังหวัดเลยเชียงคานนะครับถูกใจนะครับโอเคลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ตู้ต๋องไข่สะเทือนหรืออยากได้แบรนด์ผมนะครับมันจะมีสแกนไลน์นะครับหน้าตู้เลยนะครับลูกค้าก็สแกนไลน์แล้วก็คุยกับผมในไลน์ได้เลยนะครับผม
น้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบางนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส บอกแต่น้องคนดี จงเห็นใจเรื่องที่ว่าไอ้อยาก
โอเคนะครับเราไปต่อเลยครับที่จังหวัดอะไรวะหนองคายนะครับเดี๋ยวไปหนองคายกันต่อเลยขอบคุณครับ
ลมพัดตอยใบตองบ้านน้องใบสัน ยังคิดถึงความฝัน ว่าไอ้นั้นจะย้อนคืนมา ดึกเดินยังตื่นภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าครั้ง หนาวกันละน้องพอประทังแต่เดาความฟังมันฟังหัวใจ
อันนี้ผมใช้โทรศัพท์โทรนะครับโทรศัพท์ถ่ายนะครับผมก็เลยไม่ได้อัดเยอะนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เสียงมันจะแตกนะครับไม่ได้มีเครื่องกรองเสียงนะครับเราถ่ายกันสดๆนะครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับ
ทนได้น้องทนได้ หาวกายน้องอาเธอบ่ไม่ได้จ้า ขอได้นอนแนบฟังข้างนอกก็อยู่เม น้ำตาน้องไหลย้อยไหลเป็นย้อย
เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่อำเภอสะไครนะครับจังหวัดหนองคายเดี๋ยวมาดูนะครับที่ร้านตัดผม อของอาจารย์ก๊อฟช่างเทพนะครับ ว่าจะดังสนั่นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเข้าไปฟังเสียงกันเลยครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เราติดตั้งที่หนองคายนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับเบสสิบห้ากลางสิบสองนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับว่าอาจารย์จะถูกใจแค่ไหนนะครับอาจารย์มีมิกอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับผม สัมภาษณ์เลยนะครับอาจารย์เสียงถูกใจนะครับ โอเคครับยังไงก็แค่อาจารย์พูดแค่นี้ก็รู้แล้วเนาะเดี๋ยวมาดูนะครับงานนะครับสวยๆนะครับมีฟิลเตอร์เรียบร้อยนะครับผมครับผมอย่างนี้เลยนะครับปกติอาจารย์เขาจะตีเองนะครับวันนี้บอกว่าอ่าเจอของตองไข่สะเทือนแล้วก็คุ้มค่านะครับไม่ต้องไปนั่งตีเองนะครับสวยด้วยนะครับงานนะครับดูนะครับงานอ่าเนียนๆนะครับผมโอเคนะครับตัวนี้จะเป็นขาตั้งจะเป็นเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกเนาะแล้วก็หูจับของเราของผมก็จะเป็นเหล็กแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจเหล็กเลยเป็นสเปคคอนหมดนะครับแล้วก็ ผมกล้าแถมนะครับแถมแดกให้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับพร้อมแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวฟังกันยาวๆนะครับเดี๋ยวไปลุยต่อนะครับ อุบลนะครับมุกดาหารนะครับสแกนไลน์ด้านหน้าได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับโอเค